สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องโฟโต้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอุโมงค์รถไฟเขาพลึงกันค่ะ อุโมงค์รถไฟเขาพลึง ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเขาพลึงอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ค่ะ อุโมงค์รถไฟเขาพลึงสร้างเมื่อพศ 2453 ค่ะ มีความยาว 362.44 เมตรค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า 100 ปีค่ะ อุโมงค์รถไฟเขาพลึงจังหวัดแพร่ เป็นอุโมงค์ทางรถไฟลอด1ใน 7 แห่งของประเทศไทยค่ะ บริเวณปากอุโมงค์จะมีที่หยุดรถไฟเขาพลึง ซึ่งผู้โดยสารสามารถลงที่นี่ได้นะคะ ขบวนรถที่หยุดคือ ขบวนนครสวรรค์เชียงใหม่และขบวนเชียงใหม่นครสวรรค์ค่ะ ภายในอุโมงค์เป็นผนังคอนกรีต แต่จะมีบางส่วนที่เป็นหินล้วนๆค่ะ ไม่ได้มีการคาดคอนกรีตตลอดทั้งอุโมงค์นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากออกไปเที่ยวพักผ่อน หรือหามุมถ่ายรูปสวยๆ เชิญมาเที่ยวที่อุโมงค์รถไฟเขาพลึงได้นะคะ สำหรับวันนี้น้องโฟโต้ไปก่อนนะคะ รอดูกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องโฟโต้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ น้องโฟโต้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ